กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนไทยทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้กับผมเช่นเคยนะครับกับพี่พี่นนท์นะครับทุกคน อ๋อวันนี้ผมจะพามาไต่ rank กันนะครับ อย่างชื่อคลิปที่บอกกันเลยนะครับ ก็คือคลิปไต่ rank นะครับผม วิธีการขึ้นแดงนะครับ ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่คนธรรมดาธรรมดาอย่างเราจะขึ้นได้นะครับ ไม่ใช่คนที่ kill เก่ง ไม่ใช่คนที่ไล่ล่าเก่ง แต่เป็นคนที่ขยันและ save แต้มเก่งนะครับ ก็ไม่เชิงว่า save แต้มเก่งนะครับ แต่แบบว่าก็คือประมาณว่าก็คนธรรมดานี่แหละครับ คนธรรมดาอย่างเราเราจะขึ้นแดงได้อย่างไร ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ก็มาดูคลิปผม PPNON จริงๆผมเดี๋ยวผมจะให้ดูคะแนนผมนะ จริงๆคะแนนผม สามพันเจ็ดร้อย นะครับ แต่ว่าผมไป re-rank มานะครับ โดยการเล่น หนึ่งสี่ บ้างไปตายบ้างอะไรอย่างนี้ก็เลยเหลือ สามพันหนึ่งร้อย ครับ ตอนแรกว่าจะ re ให้มันเหลือเอ่อ rank Diamond สี่ แต่ว่าช่างเถอะ โอเคครับผมสำหรับ skill ที่เราจะใช้กันนะครับ ก็จะมีแม็กซิมแล้วก็ เอ่อตัวอะไรวะ พาโลมาครับผม โคโน่ครับผม แล้วก็ นักแม่นปืนลอล่าผมเป็นสาย save rank โดยแท้ true นะครับ จริงๆไม่ใช่แบบสายพันนอกหมอกนะครับ จริงๆก็เล่นขอบขอบหมอกอะไรอย่างนี้นะทุกคน ถ้าใครไม่มีโคโน่ก็ใช้ตัวอื่นได้เหมือนกันนะครับ อย่างลิงหรือไม่ก็ แคลรี่ก็ได้ครับทุกคน ตามใจเพื่อนเลย ส่วน skill คู่หูนะครับ อย่างว่าครับผม เราต้องใช้นกนะครับ นี่เหยี่ยวเหิน จริงๆมันกดเปลี่ยน skill ได้ตรงคำว่า skill แล้วก็มีสลับนะครับผมโอเคปะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปลง rank กันเลยนะครับทุกคนไป rank แดงนะที่ผมจะไปเล่นนะครับ ไปเล่นขอบหมอกกันนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวผมขอดูภาพก่อนว่าผมปรับภาพอะไรไว้นะครับทุกคน ภาพกลางโอเค ส่วนใน item เสริมที่เราจะเอาไปนะครับ ก็จะมีตาล่าสังหาร แล้วก็ อะไรอย่างหนึ่งว่าเขาเรียกว่าอะไรเครื่องตรวจจับนะครับผมโอเค สิ่งของที่เราจะเอาไปก็น่าจะประมาณนี้นะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมขอเปลี่ยน skin นิดๆหน่อยๆแล้วกันนะครับ เมื่อกี้ได้ เอ็ม พี สี่สิบ เช่ามานิดหน่อยนะครับผมเผื่อได้ใช้ โอเคครับสำหรับเกมนี้ก็ไปกันเลย let's go ทุกคนจะใช้ตาล่าหรือว่า
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมี
เอ้ยเอ้ย ทุกคนจะใช้ตาล่าหรือว่าจะเป็นเอ่ออะไรว่าอะไรวะ airdrop ก็ได้นะครับ ตามใจทุกคนเลย ส่วนที่ที่เราจะเลือกลงนะครับ เป็นที่ที่ไกลที่สุด เท่าที่เราจะไปได้นะครับ เช่นเกาะแก้วอะไรอย่างนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะลงคาตูแล้วก็ไปเกาะแก้วกันเลยนะครับ นี่มันไกลสุดนะครับทุกคน หรือไม่ทุกคนจะลงหอดูดาวลงสุสานก็ได้นะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างจะเสี่ยงนะครับ ถ้าถามผมว่าเกาะแก้วก็เสี่ยงไหม ก็เสี่ยงนะครับทุกคน แต่ว่าเป็นที่ที่ไกลที่สุดครับ จริงๆทุกคนจะเล่นลงไฟฟ้าก็ได้นะ safe safe เอานะครับทุกคน ใช้สลิงดีกว่านะครับ ทุกคนเพื่อที่จะไปสู่เอ่อเกาะแก้วที่ให้เร็วที่สุดนะครับ เราจะไปให้เร็วที่สุดนะครับทุกคน เออโอเคครับทุกคน เพื่อที่เราจะไปถึงเกาะแก้วเร็วที่สุดนะครับ ก็ใช้สลิงสลิงไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องฟาร์มของไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ไม่งั้นเราจะมีโอกาสตายสูงนะครับ เผื่อมีคนมาเจออะไรอย่างนี้นะครับ หรือไม่ก็ ถ้าเขาไปเกาะแก้วเร็วกว่าเราก็มีโอกาสเสี่ยงที่เราจะตายนะครับทุกคน ไป ผมคิดว่าผมน่าจะมาเป็นคนแรกๆนะครับ ต่อเราต่อให้เราไม่ได้ใช้ skill carry แต่ว่าถ้าเราแบบมาเร็วขนาดนี้ก็น่าจะกลายเป็นคนแรกๆที่เรามาถึงนะครับ คิดว่านะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เจอ อี พี ไฟว์ นะครับทุกคนก็เก็บเก็บไว้ก่อนครับ ปืนที่ผมแนะนำก็จะเป็นซองควงแล้วก็ เอ เค นะครับแล้วก็ไม่งั้นก็เล่น เอ็ม โฟร์ Up ก็ได้นะครับทุกคน ตามใจเลยนะครับ ปืนนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ เอ สี่แปด เอ ซี แปดสิบ นะครับต้นเกมก็ใช้ได้ดีนะครับในยามที่กรณีที่เราเรียกว่าไงดีไม่มีลูกกระสุนอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับทุกคน มันใช้กระสุนค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่ามันยิงไม่ได้รัวนะครับแต่มันยิงเจ็บมากครับทุกคน เก็บฟาร์มของมันไปก่อนครับ พอเราฟาร์มไปสักพักถ้าเราของ full เราก็หาที่หลบแล้วก็รอดักยิงคนได้เลยนะครับทุกคน อ่าโอเคเราเจอลูกซองควงครับตอนนี้ ที่ผมให้แนะนำให้เอาพาโลมามาเพราะว่า ช่วงเอ่อต้นเกมมันจะดีนะครับถ้าเราไม่มีกระเป๋าไม่มีอะไรนะครับมันจะเก็บกระสุนปืนเก็บอะไรได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม ส่วนลอล่าก็ในโหมดแรงใหญ่อะครับมันแบบมันใช้ระยะไกลในการยิงก็ มันทำให้เราแม่นขึ้นได้ค่อนข้างดีนะครับทุกคน หรือทุกคนอาจจะเป็นเซตเอ่อ ฮายาโตะแคลลี่โคโน่แล้วก็อะไรนะอีกตัวหนึ่ง ฮายาโตะ แคลลี่โคโน่แล้วก็ อ่าแม็กซิมก็ได้นะครับทุกคน แต่ผมจะใช้เซตเซตนี้นะครับทุกคน เพราะว่าผมชอบเซตนี้มากกว่านะครับในการที่เรามีพาโลมามัน จะพูดยังไงดีต่อให้เราไม่มีกระเป๋ามันก็ ชิลทุกคนมันก็เก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ไอรินพัน มันก็เก็บของได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม โอเคตอนนี้ของผมก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้เหมือนกันครับ ซื้อกระเป๋านะครับทุกคนแล้วก็ซื้อ ice wall ไว้นะครับ ice wall ค่อนข้างจำเป็นนะครับที่เราในการเล่นโซโล่นะครับบางทีเราอาจจะโดนตุ๋ยก็ ใช้ ice wall ในการบังตัวเรานะครับทุกคน เพื่อที่จะไม่ให้โดนศัตรูยิงได้นะครับ โอเคตรงนี้ผมเจอ เอ็ม โฟร์ ครับแต่ว่าเหรียญผมไม่ได้มีเยอะมากขนาดนั้นเอ้ย เคเดี๋ยวตอนนี้เราเล่น เอ็ม โฟร์ ดีกว่าทุกคน เอ็ม โฟร์ up น่าจะพอมีเหรียญไปอัพอยู่นะครับทุกคนคิดว่านะ ตรงนี้มีคานะครับทุกคน ทุกคนอาจจะไม่รู้นะครับแต่ว่าคาโดน drop ไปแล้วนะครับ แต่ก่อนผมชอบมันมากเลยเพราะว่าระยะกลางมันก็ล็อกนะครับแต่แต่เดี๋ยวนี้ระยะกลางมันไม่ค่อยล็อกนะครับในความคิดของผมนะ ในความคิดของคนอื่นอาจจะคิดว่ามันยังก็เล่นได้นะครับผมก็โหดเหมือนเดิม สำหรับผมมันไม่เหมือนเดิมนะครับมันเปลี่ยนไปแล้วเหมือนเธอนั่นแหละไอ้หยอก แต่ถ้าเราจะเล่นแบบเล่นโคบระยะไกลๆก็เล่นได้นะครับผมคาเก้าแปดครับก็ยังเล่นได้เหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับแต่ว่าถ้าระยะกลางๆนี่ก็ เริ่มไม่ล็อกแล้วอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับผมนะ โอเคครับตอนนี้เราก็มีกล่องยาแปดกล่องครับทุกคนมีของค่อนข้างที่จะพร้อมในการไฟแล้วนะครับ แต่เราก็ฟาร์มไปก่อนครับทุกคน โอ้เราเจอคาสองกระบอกครับ คาเดี๋ยวนี้มันเกลื่อน map มากเลยนะครับทุกคนต้องระวังคานะครับบางคนเล่นคาเก่งๆก็สับเราแป๊บๆก็ตายได้เหมือนกันครับทุกคน ต้องระวังคาเหมือนกันนะครับ ต้นเกมผมแนะนำให้กินเห็ดนะครับทุกคนถ้าเรากินเห็ดนี่ก็ จะชิลต้นเกมนะครับวงแรกๆนะครับวงแรกก็จะชิลชิลหน่อยนะครับไม่ต้องรีบเข้าก็ได้ แต่อย่ายืนกินเฉยๆนะครับอย่ายืนกินแบบ ยืนโง่ๆพูดง่ายๆเลยครับก็อย่ายืนอย่างนั้นครับผมเพราะว่าถ้าเรายืนก็จะเสี่ยงในการ โดนยิงนะครับ โอเคเดี๋ยวเราฟาร์มของต่อ โอเคครับตอนนี้เรามีเหรียญเจ็ดเหรียญ เอ้ยเรามีเหรียญแปดเหรียญแล้วครับเมื่อกี้ผม เงียบฟังเสียงเท้านึกว่าจะมีคนมาหาเราซะอีกนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปร้านค้านะครับเพื่อที่จะแลกของไม่ดีกว่าเดี๋ยวเราขึ้นข้างบนดีกว่าเนาะ เฮ้ยตกลงกูจะทำอะไรกันแน่เนี่ย ครับตอนนี้เราเจอ ตรงนี้สามเหรียญนะครับทุกคนไปไปฟาร์มบ้านหลังสีเขียวตอนข้างหน้าเรานะครับ อ่าตรงนี้มี ice wall นะครับทุกคน นี่ที่ผมแนะนำให้เอาพาโลมามาเพราะว่ามันจะเก็บของได้เยอะมากนะครับทุกคน ถ้ายิ่งเรามี skill ไอตัวหมานะครับเพิ่มช่องเก็บของก็จะเก็บกระสุนได้ค่อนข้างที่จะ เยอะจัดๆนะครับผม เราก็สามารถที่จะแบบเจาะ ice wall เจาะอะไรทีมตรงข้ามได้ค่อนข้างที่จะชิลนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเปิดวงเลยดีกว่านะครับผมอยากรู้ว่าวงมันอยู่ตรงไหนนะครับไป เอ่อโอเคเดี๋ยวเราขึ้นข้างบนเพื่อที่จะหาตรง อ๋อเราเจอ scope สี่นะครับจะได้ไม่ต้องซื้อเอง ปกติถ้าผมไม่เจอผมจะซื้อในร้านค้านะมี scope สี่ขายอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคครับวงน่าจะจบตรงแถวๆโรงงานนะครับทุกคนเดี๋ยวเราอ้อมขึ้นไปโรงไฟฟ้าแล้วก็เข้าโรงงานได้เหมือนกันนะครับ พยายามเล่นขอบขอบหมอกนะครับเพื่อที่เราจะไม่เจอศัตรูนะครับผม แต่ถ้าถามผมมันมีโอกาสเจอไหมมันก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับทุกคนเพราะว่า บางคนเขาก็ต้องคิดเหมือนเรานะครับในการเล่น ขอบขอบหมอกนะครับเราต้องระวังเป็นพิเศษเหมือนกันครับ ถ้าใครมีหูฟงหูฟังก็เปิดเปิดไปนะครับจะได้ ไอใส่ไปนะครับจะได้แบบ ได้ยินเสียงเท้าของศัตรูนะครับทุกคน จะเป็นอะไรที่เอเดี๋ยวผมเปิดเสียงเกมให้มันดังขึ้นนิดนึงนะครับผมไม่ได้ยินนะครับ จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับทุกคน คือตอนนี้เราเจอเหรียญเยอะมากๆครับสิบเจ็ดเหรียญนะครับ ของเราค่อนข้างที่จะเอ่อฟูลแล้วนะครับตอนนี้ ถ้าถามผมนะ ก็สามารถ บวกได้นะจริงๆแต่ว่าเรายังไม่มีเกาะแล้วก็ซื้อเกาะซื้ออะไรก่อนนะครับ เอ็ม โฟร์ เราก็ยังไม่อัพนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปร้านค้ากันก่อนครับ เราไม่ต้องรีบนะครับทุกคนเราเล่นชิวๆนะครับวงแรกมันไม่ได้ทำให้เราเสียเลือดเยอะมากขนาดนั้นนะครับทุกคนจริงๆผมเป็นคนที่เล่นไม่เก่งมากนะครับเล่นก็ธรรมดาธรรมดาฝีมือเฉยๆธรรมดานะครับก็ไม่ได้เล่นเก่งนะครับ แต่ว่าที่อยากทำคลิปให้เพื่อนๆดูเพราะว่าผมอยากจะแสดงให้ดูว่าวิธีการที่เราจะขึ้นแดงเนี่ย มันขึ้นยังไงนะครับทุกคน โอเคผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่บอทนะครับถ้าเป็นบอทน่าจะเหลือประมาณสิบยี่สิบครับแต่นี่เหลือสามสิบสามก็สมเหตุสมผลดีนะครับในโหมดโซโล่นะครับทุกคน โหมดโซโล่ที่ผมชอบอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือไม่มีการชุบกันขึ้นมานะครับ ก็ ถ้าคนลดไปแล้วก็จะลดไปเลยนะครับทุกคนก็จะไม่มี คนเพิ่มมาเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ก็ ทำให้เรารู้สึกไม่เหนื่อยนะครับทำให้เรารู้สึกแบบเบาใจนะครับ ในการ เล่นแรงนะครับ แต่ข้อเสียก็คือถ้าเราพลาดต้นเกมก็คือเราจะตายนะครับ เราจะแรงลบนะครับทุกคน พยายามอย่าพลาดต้นเกมเด็ดขาดนะครับ ห้ามเด็ดขาดนะครับทุกคน ถ้าเราพลาดปุ๊บเราจะตายเลยนะครับ ถ้าเจอคนถ้าใคร save rank ก็อย่าพยายามอย่าไป ยิงมันนะครับทุกคนให้แบบเงียบๆไว้นะครับ ให้ ให้มันรอผ่านหรือไม่ก็รอมันโล่งๆค่อยยิงเอา kill ท้ายเกมก็ยังทันนะครับทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ผมแลกหมวกเลยดีกว่านะครับ เพราะว่า เหรียญผมค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับทุกคน เดี๋ยวผมแลกไอ้นี่ไปก่อนครับแลกไอ้นี่ไปด้วยนะครับไอ้ที่เปิดวงนะครับทุกคน แลกไปด้วยก็ดีนะครับ แนะนำให้แลกไปด้วยก็ดี โอเค ตอนนี้ของเราค่อนข้างที่จะเอ่อ full แล้วนะครับ ถ้าเป็นผมแนะนำให้เข้าวงแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าวงต่อไปก็จะเริ่มแรงขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ทุกคนพยายามเล่นนอกหมอกนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ศัตรู ยิงเรานะครับทุกคน อ่าอย่าเล่นข้างล่างนะครับ นี่ตรงข้างล่างผมอย่าไปเล่นนะครับ เพราะว่าถ้าเราอยู่ข้างล่างมันจะเสียเปรียบในการสู้นะครับทุกคน ให้อยู่ประมาณตรงเนินๆเขานะครับ จะเป็นอะไรที่ดีนะครับทุกคน ที่ผมลงเลยดีกว่าครับ เพราะว่ายาผมก็เยอะอยู่นะครับทุกคน พยายามเอากระทะปิดตูดเราไว้นะครับ เพื่อที่จะเอ่อเวลาศัตรูหลอยตูดเราจะได้ โดนกระทะนะครับ ทุกคน ผมอาจจะพูดติดๆขัดๆหรืออาจจะไม่มี entertain อะไรนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งทำคลิปสอนอะไรอย่างนี้ครั้งแรกครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราปั่นขอบวงไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าตานี้ผมจะได้อันดับที่เท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆอาจจะรู้สึกแหลกๆนะครับ เพราะว่าเครื่องผมร้อนนิดนึงนะครับทุกคนต้องขอโทษด้วยนะ โอเคครับเราปั่นขอบขอบวงไปนะครับทุกคนระวังด้วยนะครับ จริงๆเราควรจะ safe กว่านี้นะครับ แต่ว่าผมก็จะกะเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็คนในที่เราเล่นอยู่ก็จะมียี่สิบห้าเออเหลือเหลือยี่สิบสี่คนแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นจำนวนที่ไม่ได้มากมายนะครับทุกคน ถ้ากูจะบอกว่าไม่มากอะไร เป็นจำนวนที่น้อยนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าเราเล่นทีมนี่จะเหลือประมาณสี่สิบ สามสิบได้เลยนะครับทุกคน โซโล่ก็ดีอย่างนี้เลยครับแต่ถ้าเราพลาดต้นเกมก็ถือว่าเสี่ยงเหมือนกันนะครับต้องระวังระวังกันไว้นะครับทุกคน ไปเดี๋ยวเราเข้าวงกันเลยนะครับ โอเคครับทุกคน หาที่แคมป์ครับ บ้านที่ผมแนะนำให้แคมป์ก็จะมีบ้านที่มีทางขึ้นทางเดียวนะครับเพราะว่า เราจะได้ปลอดภัยนะครับทุกคนเวลาเราโดน หลอย หลอยตูดอะไรอย่างนี้ก็จะมีโอกาสที่เราจะโดนหลอยน้อยมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าเรามีบ้านที่มีทางขึ้นทางเดียวนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปแคมป์บ้านสีเอ่อ เขียวๆหลังนี้แล้วกันครับ ก็ถือว่าเป็นบ้านที่เล่นได้นะครับทุกคนไม่ได้แย่นะครับตำแหน่งก็ position ก็ไม่ได้ถือว่าแย่มากนะครับทุกคน แต่ว่าเราต้องระวังด้วยนะครับทุกคนพยายามเช็คกับระเบิดนะครับเผื่อมีคน ดักข้างบนนะครับ ถ้าเราตายขึ้นมานี่จะเป็นอะไรที่แย่มากเลยนะครับทุกคน พยายามฟังเสียงเท้าด้วยนะครับ ให้ถือปืนนะครับ ทุกคนแล้วก็แง้มๆขึ้นไปทีละนิดละนิดนะครับ เพื่อที่จะ กันศัตรูดักอะไรอย่างนี้นะครับโอเคผมเช็คแล้วมันไม่มีก็ ไปครับทุกคน อีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราขึ้นบ้านก็ มีสิ่งหนึ่งที่ผมจะใช้นะครับ ก็คือ ระเบิดติดตั้งนะครับทุกคนจะช่วยให้เรา โดนตุ๋ยหรือว่าอะไรเวลามันขึ้นมามันก็จะโดนระเบิดเราก็จะมีโอกาสที่จะโดนระเบิดเราแล้วก็ตายได้เลยนะทุกคน โอเคครับวงอยู่ข้างหน้านะครับ ไม่ต้องรีบนะครับทุกคนรอสักสามสิบวิแล้วเราค่อยเข้าก็ยังทันครับ เราจะฉีกขวาไปนะครับ ทุกคนอ้อมเข้าไปข้างๆวงนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เอ่อผมจะพูดโอเคทำเยอะทำไมวะโอเคไอ ทุกคนผมไม่ค่อยชินนะครับ แบบผมเพิ่งมาทำคลิปสอนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่พูดวนๆซ้ำๆนะครับ ไม่รู้จะพูดอะไรอะเอาจริงๆเราต้องพยายาม อ้อมๆไปเรื่อยๆนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราอ้อมขึ้น ข้างๆตรงนี้แล้วนะครับ พยายามอย่าให้ เอ่อวงมันเหลือนาทีน้อยๆนะครับ สักสามสิบสี่สิบวิก็เข้าเลยนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหากับเราภายหลังครับ โอเค ตอนนี้เหลือคนเก้าคนแล้วครับ ก็ค่อนข้างที่จะชิลนะครับทุกคน เพราะว่าเราอยู่โหมดโซโล่นะครับ ถ้าเป็นโหมดทีมก็น่าจะเหลือสัก ยี่สิบสามสิบคนได้เลยนะครับทุกคน อ่าเจอไอ้วอลทุกคน ไปอ้อมขึ้นฝั่งนี้แล้วครับ เราต้องระวังด้วยนะครับ ต้องดูดีๆนะครับ เพราะว่าถ้ามีคนอยู่ ข้างบนเขาเราแล้วก็จะมีโอกาสโดนยิงหัวแตกได้เลยนะครับทุกคน ในการขึ้นแบบนี้เราต้องระวังนะครับ จริงๆผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ แต่ถ้าเราไต่ขอบวงไปก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนะครับทุกคน โคโน่จะเป็นสิ่งที่ช่วยเราได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีก็พยายามเก็บ ice wall ไว้เยอะๆนะครับ สักสิบลูกขึ้นไปนะครับ ถ้าน้อยกว่าสิบลูกจะเป็นอันตรายนะครับทุกคน ถ้าเราไม่มีไอโดนะครับ ผมคิดว่าบ้านโรงพยาบาลก็น่าจะเล่นได้นะครับทุกคน แต่ไม่รู้ว่าจะมีคนอยู่ไหมอะ โอเคโดดเช็คระเบิดไปนะครับทุกคน โอเคครับ คิดว่าน่าจะไม่มีนะครับทุกคน โอเค จริงๆเราควรปาระเบิดเข้าไปก็ได้นะครับ อ่าคิดว่าน่าจะไม่มีคนนะครับ อย่าพยายามเดินสุ่มสี่สุ่มห้าในการเข้าบ้านนะ เพราะว่าถ้ามีตัวดักเราก็ ล่วงได้เหมือนกันนะทุกคน โอเคตรงนี้เล่นได้นะทุกคน ตรงนี้เล่นได้อ๋อตรงหน้ามีศพเรานะครับ ยังมีศพคนนะครับ เดี๋ยวรอสักสามสิบวิแล้วค่อยอ้อมมากัน ไม่ทันครับทุกคน ถ้าเราจะรอสักสามสิบวิผมว่านะ เราต้องไปเลยนะครับ เพราะว่า มันจะพูดยังไงดี มันเหลือ วงมันไกลเรามากนะครับทุกคน ถ้าเราจะรอถึงสามสิบวิเราน่าจะตายก่อนครับ โดนแบบโดนยิงสกัดอะไรอย่างนี้นะครับ แนะนำให้เข้าไปเลยนะครับ <coughs> อย่างที่ผมบอกนะครับ ให้ save ice wall ไว้เยอะๆนะครับ พยายามดูซ้ายขวานะครับ โอเค ตรงข้างหน้าเราบวกกันครับ ผมจะเล่นแบบคนปกตินะครับผมจะไม่ยิงคนเลยครับทุกคน ยิงดีกว่าเนาะ ผมจะเล่นแบบคนที่เราแบบจะพูดยังไงดีก็คือเป็นผู้เล่นใหม่ที่ไม่ค่อยที่ฝีมือยังไม่เยอะยังไม่เก่งมากนะครับ ผมจะเล่นแบบนั้นเลยนะครับทุกคน ไป เราจะไม่ยิงใครนะครับทุกคนเราจะพยายามเล่นชิวๆนะครับ แต่ถ้าสถานการณ์มันได้ได้ยิงเราก็ต้องยิงนะครับทุกคน เดี๋ยวตรงช่องเกาะเราบอกกันอยู่ครับ มีสองตัวนะครับ โอเคเดี๋ยวเราประชิดบ้านไปเลยดีกว่าครับ จริงๆเราจะบวกก็ได้นะครับเพราะว่าคนมันเหลือกัน ค่อนข้างที่จะ น้อยแล้วนะครับทุกคน เอ้ยมีคนดักเรานะผมว่า อุ้ย ก็นี่แหละครับทุกคนวิธีการไต่แรงในฉบับของผมนะครับจริงๆเราควรจะได้สักสี่คิวหรือสามคิวนะครับแต่ว่าผมไม่ได้เปิดใครนะครับ ผมพยายามเล่นให้แบบว่าเหมือนผู้เล่นใหม่ที่สุดครับเหมือนคนธรรมดาที่เราจะเล่นได้นะครับในการ save rank นะครับ โอเคก็บวกไปสิบหกนะครับ ประมาณนี้นะครับวิธีการไต่ rank ของผมนะครับถ้าเพื่อนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับก็คลิปนี้ไม่ได้มีการ entertain ใดๆ มากนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยชินกับการสอนครับ จริงๆเราควรเปิดแล้วนะครับตั้งแต่เอ่อตั้งแต่มันเปิดกันแล้วเราควรจะเปิดครับแต่ว่าที่ผมไม่เปิดหรือไม่ยิงใครเพื่อที่จะให้ผมเพื่อที่จะให้ทุกคนเห็นว่าเอ่อ ผมเนี่ยก็ไม่ได้เก่งไม่ได้เล่นเก่งเป็นผู้เล่นที่จะพูดยังไงดีก็จริงผมเป็นผู้เล่นเก่านะครับแต่ว่าเล่นเหมือนผู้เล่นใหม่อะไรอย่างนี้นะครับยิงคนไม่เก่งทำอะไรไม่เก่งครับก็เล่นประมาณนี้นะครับทุกคนแต่ก็มันทำให้ผมขึ้นแดงได้นะครับ จริงๆเราควรจะบู๊ไปเลยซะดีกว่านะครับเอาสัก สามสี่ คิวนะครับคนเหลือประมาณสิบคิวเอ้ยคนเหลือประมาณสิบคนอะไรอย่างนี้แล้วก็บู๊ไปเลยนะครับเพราะว่ายังไงแรงเราก็ไม่ลบครับทุกคนผมรับประกันได้เลยยังไงแรงเราก็ไม่ลบนะครับในการที่เราจะขึ้นแดงนะครับ บางทีอาจจะบวกด้วยซ้ำไปนะครับบวกเยอะกว่านี้นะครับถ้าอยู่แรงที่ต่ำกว่าแรงแดงนะครับผมอาจแรงน้อยกว่าแรงแดงอะไรอย่างนี้นะครับทุกคน ก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็จะไม่ได้มี entertain มากครับแล้วก็จะพูดวนๆซ้ำๆนะครับผม ไม่รู้ว่ะผมไม่ค่อยได้สอนคนนะครับก็ไม่รู้จะสอนอะไรจริงๆอ่ะ โอเคครับนี่คือคลิปสำหรับผู้เล่นใหม่ที่จะ ใช้ในการขึ้นแดงครับ save อย่างเดียวนะครับทุกคนไป บ๊ายบายนะผมถ้าใครชอบที่นี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กูพูดไปแล้วเนี่ยโอเคไปละ